เอาล่ะ วันนี้พบกับ DONIN Channel เป็นเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปงาน สำหรับคนที่อยากแบบว่าชิลๆไม่อยากไปไหน ไม่อยากเสียค่าน้ำมันไปนู่นไปเนี่ย อืม ผมจะแนะนำ เอาเป็นว่าแค่มีอาหารกับน้ำก็อยู่ได้ทั้งวันแล้วก็รวย เอาเป็นว่าก่อนแรกเลยกด จี พี เอส นะครับผม อืม นี่เลยสถานที่ต่างๆนะ นี่เลย ไหนนะ เนี่ยบ้านไฮโล นี่เลย เขาก็นี่เลย ให้เราไปจุดแดงๆเนี่ยธงแล้วก็มันจะจุดไว้อะสีแดงๆ เอาเป็นว่า เราไปกันเลยดีกว่า ไปครับ เอาล่ะ ตอนนี้ผมก็อยู่ อยู่ทะเลทรายเลยนะครับผม ใกล้จะถึงละ อีกไม่กี่วินาทีก็จะถึงแล้วครับผม ไปครับ เอาเป็นว่าไว้เจอกันตรงนู้นเลยแล้วกันนะครับผม เพื่อไม่รอการเสียเวลาไปครับ และในที่สุดก็ มาถึงจนได้แล้วนะครับผม ริสสักหนึ่งอืมเอาเป็นว่า ไปเลย ไปชมกันเลยว่าวิธีรวย เป็นเช่นไรไปครับ นี่เลยเพื่อนๆ เดี๋ยวก็จะถามว่า เอ้า มาแค่นี้แล้วก็รวยแล้วเหรอ เอาไหนอะบอกว่ารวย นี่เลยครับผมก่อนแรกเลยกดตัว N เนาะ ถ้าใครยังไม่รู้อะ แล้วก็เราก็เลือกเลยว่าจะเอาสูงหรือว่าต่ำ มันลงได้พันหนึ่งสองพันสามพันนะครับผม ผมลงสามเลยแล้วกันนะครับผม เราแค่รอเวลาตรงเนี้ย สิบวิเก้าวิเนี่ย อืม แล้วก็มันก็ จะให้เราดูเลยว่าเราจะได้สูงหรือว่าต่ำเนาะ จะชนะหรือว่าแพ้ เอาเป็นว่าไปดูกันเลย อ้าวออกสี่แล้วก็ออกสองแล้วนะครับผมเพื่อนๆ โอ้โห ตรงนี้ก็ผมแพ้ไปเรียบร้อยนะครับผม มัน ต้องต่ำอ่ะ เมื่อกี้ผมเอาสูงใช่ป่ะ ผมจะลงสูงอีกทีนึง ดูว่าจะได้เปล่ารอบนี้ ถ้าไม่ได้ ถ้าไม่ได้ผมก็จะหยุดละ อืม ไปดูกันเลยเพื่อนๆ หลังจากนี้จากที่เรารอเวลาเนี่ย เราเราก็ชิลเลยเพื่อนๆ กินน้ำ กินข้าว กินขนมรอเลย ว่าจะชนะหรือว่าแพ้ อืม อ่ะ ถึงตาเราละ ดูเลย สี่ สองเว้ย หก นั่นไงชนะ อือหือ ได้หกพันนะครับผม แค่นี้ก็รวยเลยนะครับผม แค่มีอาหารกับน้ำก็อยู่ได้ทั้งวันนะครับผม แต่ก็เสี่ยงหน่อยนะครับผม เวลาตรมาหรือว่าตำรวจมา เราก็ต้องวิ่งนะ ถ้าไม่วิ่งก็โดนจับนะครับผม เอาเป็นว่าไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับผม